เกรียนบอลไทย TV สนับสนุนโดย ออ พลัส คอร์ปอเรชั่น
ครับ สวัสดีครับ อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ตอนสุดท้ายของทริปการมาดูบอลและเชียร์บอล ยูสิบสองเรา
ที่ประเทศลาว
ครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับคุณนอง
สถานเอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรไทยครับ
พวกเรามาเชียร์พวกเรามาเชียร์พวกเรามาเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
โอเคครับ เดี๋ยว
ไทยแลนด์ จะโดนจะโดนอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลัง คือเรามากินข้าวครับข้างๆนี้เขาจะมีอาหารเวียดนาม
ใช่ เวียดนาม
ก็เดี๋ยวหลังจากจบที่นี่เราก็จะไปที่สนามเลย เดี๋ยววันวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศของสนามอ่าเจ้าอนุวงศ์นะครับจะเป็นอีกสนามหนึ่งไม่ไม่ใช่สนามที่นัดแรกที่เราไปดู
ครับไปดูอีกคู่ ครับ ใช่
อ่า แล้วเราจะพาไปดู ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะไปเจอนักบอลไปเจอโค้ชไปเจออะไรเงี้ยอาจจะมีสัมภาษณ์กันนิดหน่อย
ใช่ เราจะบอกเลยวันนี้เราจะกดเขมร
เท่าไหร่
ให้ยับเลย
เท่าไหร่
สักลูก
ผมขอสัก
สักสองสามลูกนะ
สามสี่เลยดีกว่า
อ่าสามสี่เลย
โอเคนะครับ
เพื่อโอกาสของเรานะครับยังไงเราก็จะเชียร์พวกมันต่อไป
โอเคครับ
เฮ้ย พวกนักบอลต่อไป
โอเคครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันดีกว่า
ทานอาหาร
ตอนนี้นะครับเรา มาร้านอาหาร
โอ้ยโทษพี่ลืมกดอัด เอ้ยกดแล้วกดแล้ว
สวัสดีครับ
นี่นะ อย่างนี้นะ
ผมก็วันนี้เราจะพามา
สั่งมาเลยสั่งมาเลย
สองหม้อ
ร้านอาหารครับ วาสนา รีสอร์ท
เรางดเนื้อแล้วกันนะ
น่าจะเป็น
ครับ กินแต่หมู
อาหารอีสานจริงๆอาหารลาวนะครับ ก็
สอบถามหน่อยครับพี่
ดูเมนูคร่าวๆนะ
อ่าตรงนี้เป็น
สิ่งแรกที่เราอยากจะกินนะ
นี่คือทะเล
นี่ตัวนี้เลยเดี๋ยว
นี่ทะเลครับ เป็นซุปเป็นซุปใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นหมู หมูเนี่ยครับ
อ้าว หน้าเมื่อกี้หายไปไหนแล้วครับ
อ่า
อ๋อนี่ครับ ดูน่ากินมากหมูจุ่ม
ชาบูชาบู ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านนะครับ ชื่อร้านว่า วาสนาเลสเตอรอง
เย่เดอ
สั่งอาหารแล้ว
ใช่
แล้วตอนนี้เรามีใครมานั่งอยู่ตรงกลางไหม
มีกองเชียร์ที่ตามมาเชียร์ ยูสองคนนะ
บีเอชลบุรี
เฮ้ย ร้องอย่างนี้น้องอยากกลับลาวดีๆหรือเปล่า
นี่ก็เป็นกองเชียร์ที่เด็กที่สุดในทริปของเรานะครับ
อ่ะ เด็กน้อยเป็นเด็กกระแป๋ง
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวกล้องหน่อย
สวัสดีครับชื่อแซนครับ
ใช่ครับ
แค่นี้นะ
แค่นี้ครับ
แล้ว
แล้วคิดคิดยังไงถึงมามาทริปนี้ครับ
เออ
ไม่คิดครับมาเลยครับ
ใครบังคับมาหรือเปล่า
นี่ครับนี่
พ่อแม่รู้เปล่า
น่ารักเจียว
นี่คือคือถ้าแบบว่าไปไปลงใน YouTube ขึ้นเวรนี่โดนหัวหน้าไล่ออกเลย
แล้วเป็นไงครับเป็นไงบ้างมาเชียร์ทีมชาติไทย
สนุกดีครับ
นัดแรกเป็นไงบ้างหนุกไหม
เสียดายครับแต่ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ได้
คิดว่าไงลูกเกม
ไม่ถึงเออ
ผมว่านัดแรกคุณมันมากเลยนะ
ก็สูสีครับมีโอกาสครับวันนี้เราจะกดคอมเมนต์ให้ยับ
อ่ะเฮ้ยแล้วไอตอนเชียร์ นัดแรกหนุกไหมก็หนุกนะคนเยอะดีนะ
ผมเยอะแยะ
แต่วันนี้อ่าแซนรู้ไหมว่าเราจะเหลืออยู่แค่ห้าคนสำหรับกลุ่มเชียร์ไทยของเรา
รู้ครับแต่เราสู้ด้วยใจครับรู้ให้ได้ครับจัดเต็มครับ
จัดเต็มไหม
เต็มครับ
เด็ดเด็ดชนบุรี ไม่ใช่แล้วนะ
ตีอะตีอะ
เพราะว่าฮักกันแล้ว แล้ว แล้ว เพราะว่าฮักกันแล้ว แล้ว แล้ว สบสายตากัน แล้วค่อยรู้ I know อธิบายบ่ได้ นอนบ่หลับคิดถึงดาว I miss you คิดหาเจ้าเสมอ I เมาหักแล้วจึงว่าบ่ได้คือ I can't walk คือ I can't talk บ่มีอย่างที่จะ
ครับสำหรับค่าเสียหายของวันนี้ก็ สี่แสนเจ็ดสิบเอ็ดพัน เอ่อตีเป็นเงินไทยก็เกือบ สองพัน นะครับ ก็ไม่แพงนะสำหรับ เจ็ดคนที่กินกันอย่างมหาศาล อร่อยดีครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ สนามบอลกันละ นักบอลก็รอเราอยู่ แฟนบอลก็อยากเชียร์เต็มที่ ที่จอดไหนครับพี่
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
โอเคครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเอาธงนะ
เอาเร็ว เราเจอโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่
ตอนนี้เต่าพูดหน่อยว่าเราจะไปไหน
เราจะไปหา โค้ชทีมชาติชุดใหญ่
ตอนนี้เขากำลังหนีเรา
ไม่ดอมากเมื่อคืนเราเจอเขาที่
ที่เที่ยว
ที่น่ารักมาก ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะจำเราได้ป่ะ
แต่เบี้ย
ขอยืมแว่นตาผมหน่อย
ไอ้พึกแว่นตา
แว่นตาพี่อยู่ไหนวะ
เอ้าจาน
ครับ
สวัสดีครับ จานจานจาน
Yeah, I'm fine.
Fine.
Last last night.
Good.
Huh?
Last night.
Last night you.
I saw you.
Yeah.
Yeah.
We need today. Today win.
Today win. Yeah.
Yeah, take take a photo.
Yeah.
เราจะไปที่เอาเลทครับไปซื้ออุปกรณ์กีฬากัน
น่าจะเป็นเอาเลทเทคโนโลยีนะครับ ดูแล้วมีมิเตอร์มี
ช้อปปิ้งหน้าสนาม ได้เสื้อทีมชาติลาวมาตัวนึง สวยดี ตอนนี้อยู่หน้าสนามไม่มีแฟนบอล
คนอื่นนอกจากเรา
แฟนบอลก็ยังรออยู่นะครับรอเข้าสนาม เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่สนามแล้วนะครับ
ส่งแรงใจ เชียร์ฟุตบอลไทยไปเป็นหนึ่ง
ก้มก็ไม่ถึง อะไรวะ
เพลงชาติไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยดังก้องไปไกลทั้งโลกชื่นชม ชโยชโยไทยโยไทยโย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  รวมพลังทั้งกายและใจรวมกันเป็น หนึ่ง มุ่งชัยชนะนั่นคือจุดหมายให้คนไทยไทยทุกคนส่งแรงใจ เชียร์ฟุตบอลไทยให้ไปเป็นหนึ่ง ธงชาติไทยจะพัดประงานวันที่ยิ่งใหญ่ประกาศที่รู้ว่านี่แหละไทย เพลงชาติไทย
ตอนนี้ก็เข้ามาในสนามเจ้าอนุวงศ์แล้วนะครับ
ใช่
ทีมงานเราก็มีทั้งหมดเจ็ดคน
ครับ
ที่จะเชียร์ในวันนี้
ใช่
สำหรับวันนี้ก็เป็น ทีมชาติไทยเจอกับ ทีมชาติคัมโบเดีย ในรุ่นยูยี่สิบสองครับนัดแรกเราก็แพ้เกาหลีเหนือมาสี่
สี่สองอันนี้เราจะ เอาจริง
เราจะชนะนะครับ
พร้อมมาก
ต้องชนะหลายเม็ดด้วยนะยิงตรงไว้
สองสามอ่ะสามสี่ลูกอ่ะ
เรา ตอนนี้นักบอลของเรากำลังวอร์มอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมจะถามมันว่ามันพร้อมไหมผมตะโกนได้ไหม
ได้ครับ
ไอ้น้อง พร้อมไหม
หมอเมฆครับ วันนี้คิดว่าเป็นไงครับเท่าไหร่ สี่ศูนย์นะ
สี่ศูนย์เนี่ย
สี่ศูนย์คูณสวัสดิ์ชัวร์นะ ผมเชื่อหมอ
ผมเชื่อหมอ
เพราะว่าหมอหมอเรียนมาเยอะ
forward stick forward stick คืออย่างวะ forward stick ว่านะนะ forward stick ไอ้ยะไอ้ยะ
ถูกให้ถูกอ่ะ
ดูนั่งเล่นอยู่
สตาฟทีมชาติที่สอนเฟอร์นันโดตอเรสเฮ้ยโอเค music no
No
no drum
voice only
voice only in my heart
I like I like
I like God bless
Look
You look like Torres.
Just only seven people to cheer Thai.
เป็นไง อินเตอร์มากรายการผม นั่นก็เป็นมือโกในตำนานครับ พี่กิตติศักดิ์ระวังป่าครับพวกแกป่ามาก แกเป็นโกที่ป่าที่สุด
ออกจากเวทีเนาะ
อ่าโอเคครับ ในนี้ในนี้
นี่ได้
ครับโอเคครับ
เออเพื่อว่าความเป็นระเบียบเนี่ย
ครับผม
เนาะ
Sir yes sir ครับ
เออ
ครับ
เป็นยัง
อยู่ในนี้แหละครับอยู่ในนี้
จักโลเลย
ครับ
จักโล
จากลูกวันนี้ก็น่าจะสัก
กี่กิโล
อ๋อผมเหรอ
เวทเวท
ร้อยสี่สิบกิโล
ดู
เฮ้ยน้อง ไอ้น้องอย่าทะเลาะกันไอ้น้อง
ยังไม่ได้แข่งเลยนะ
ไอ้น้องมันยังไม่แข่งเลยนักบอลจะตีกันนะครับตอนนี้
Cambodia.
นี่ก็เป็นกองเชียร์ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นกองเชียร์คัมพูเดีย
Number six
ที่จะมาเจอเรา
Number nine
ผมบอกเลยนะครับ งานนี้ผมมาน้อยแต่ใจทุกตัวครับ
บวกอะ Number eleven
สองหนึ่งได้
สองหนึ่ง
ได้เลย
ได้ไอ้แม่คนเดียวเก็บห้าไอ้แม่มึงเก็บห้าไหวเปล่า
โอ้ยผมกระดิกแขนแขนเดียวอะ
ทำไม ผมก็เจ็บ
กูยอม
ใช่นะคือ น้องออกบอลเร็วๆหน่อยนะถ้าถ้าพี่นำน้องก็ดึงไว้เลยรู้ป่ะเดี๋ยวพี่ให้
ให้อะไร
ให้ทัวร์
ให้ตัว
เดี๋ยวพี่ให้ทัวร์
พี่ให้หอมทิ้ง
เราได้ติดสินบนไปเก็บบอลไว้แล้ว
ด้วย
ด้วย
ถั่ว
ทัวร์
ถั่วแล้ว
ถั่วต้ม รักสมาธิไทยรักสงบแต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใคร
ตอนนี้กำลังจะแข่งแล้วครับไทยกัมพูชา
ใช่
ลบเพลงชาติกันไปเสร็จแล้วทั้งคู่เดี๋ยวพวกเราก็เตรียมเชียร์ครับ ตอนนี้ธงคนธงก็โบกกันแล้วนะครับ
เราไม่ต้องบวกก็ได้ลง
พยายามจะคิด Thailand Thailand Thailand
อุปกรณ์เชียร์มีคอ กับไม้ธงแล้วก็ธงครับ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำ ลองเนี่ยลองเนี่ยเดี๋ยว test เอา
เอาพร้อมไหม
Thailand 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 ไปเลย บุกเข้าไป บุกเข้าไปไทยแลนด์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  เฮ้ยวิ่งเหรอ ไหนเตี้ยไหนเตี้ย นี่เอาดิเอาดิ
ดีมากน้อง
ลูกเกมตอนนี้ไทยเราบุกหนักมากครับ เล่นได้ เฮ้ย มาชนกันเอง
ไม่หยุดอะตั้งแต่เข้ามายังไม่หยุดเลยอะ
จริงอะ
พี่เต้อะไม่หยุดกินเลย
มันหยุดไม่ได้ใช่ไหมมันหยุดไม่ได้
ใหญ่ วัน
ตึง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 
go
ตึงตึงตึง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 
go
อย่าแกล้งล้มรุนแรงกัน
อาจารย์แล่ดูมังตา ออกแล้วออกแล้วเฮ้ย
ลงกันลงมาลงกันเชียร์ ลงเซเบเชียร์แล้วก็ได้มันดังดัง
รวมกันมาเป็นหนึ่งเดียว ชัยชนะคือสิ่งเดียวบุกเข้าไปไทยแลนด์ไทยแลนด์โอ้ โอ้ โอ้ ไทยแลนด์ชัยโย โอด วู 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 เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย จานจานเล่ได้เล่ได้ เย็นลงครับ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เตะไปไหนอะน้อง เตะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยแฮนด์บอลแฮนด์บอลแฮนด์บอล จ
ารย์ อาจารย์ บัวอัน
สถานการณ์หลังจบครึ่งแรกนะครับ
โอนมาดิโอนมาดิ
ไทยเรานำอยู่สองประตูต่อศูนย์ ก็โดยตามรูปเกมก็เราเป็นครองบอลซะส่วนใหญ่นะครับ คาดว่านัดนี้ถ้ามีสัก สี่ห้าลูกก็โอเคตุนไว้นัดตุนลูกได้เสียไปนัดอื่นด้วย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ครึ่งแรกนะครับไทยแลนด์เราก็นำไปสองศูนย์จากการทำประตูของใครบ้าง
ไม่รู้
ผมไม่รู้เพราะว่าผมว่าในแหกปากอยู่ แล้วกลับไปคงจะรู้ว่าใครทำประตูนะครับ ก็สนุกมากเลยวันนี้ สองนาทีสองลูก ของเรายิงติดต่อกัน แต่ผมไม่เข้าใจกล้วยปิ้งกล้วยทอดงงมาก ฝั่งนู้นก็เชียร์กล้วยปิ้งกล้วยปิ้งครับ
โอ้โห โบพี่เต๋อเอาเข้ามา
ฮะ
บอกพี่เต๋อเอา
ได้ได้มึงมึงก็พูดอย่างเงี้ยถูกแล้ว
เฮ้ย
อันหนึ่ง
เลยเลย
โอ้ โอ้
ทำอะไรทำอะไรครับ
เช็คเสียงครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันเพี้ยน
โอเค
วินนี่วินนี่ยืนเผื่อใช่วินนี่เพื่อนผม
ตอนนี้จะแข่งข้างหลังแล้วนะครับ
เราไปที่เดิม
น้องแซนดูเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ
ไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมครับ หล่อเหมือนเดิม
ทับน้ำเนี่ยตีเวียงจันทร์เนี่ยทับ
หมอมึงทับทับไหนเนี่ย
ทับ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 
เดี๋ยว เห็นมันมานี่หน่อย
As Snake Man and twenty-two.
ครับจบเกมครับ สี่ศูนย์ ครับ เดี๋ยวเรา
และในการแข่งขันครั้งต่อไปก็คือ ที่เก้าแปด สองพันสิบสองที่สนามกีฬาเจ้า ตั้งแต่เวลา สิบหกโมงเป็นต้นไป จะเป็นการพบกันระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีและทีมฮ่องกง
มาต่อมาต่อ
โคลัมเบีย
สุดยอดโคลัมเบีย
เอาเหรอ
ไทยแลนด์
หมอ
ไทยแลนด์
กองเชียร์
ไทยแลนด์
หมอ หมอ
เฮ้ยสุดยอดเลย
เอาใจเว้ย
มาน้อยใจเต็ม เป็นเพลง แค่แค่บวกคนก็หมดคนแล้วเนี่ย สุดยอดนะครับ
สุดยอดครับ
ที่เหลือพี่ฝากด้วยนะ
วันนี้กลับแล้ว
วันนี้กลับแล้วโอเค ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
โชคดีโชคดีโชคดี ขอบคุณครับ
เขาคือยอดนักเตะไทย
ไทยก็มี เขาคือยอดนักเตะไทย
รวมเชียร์ลงส่งแรงใจ รวมเชียร์ลงส่งแรงใจทีมชาติไทย
ไทยแลนด์ทีมชาติไทยไทยแลนด์ เย้
น้องออฟครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับเพื่อนๆช่วยกันเล่นดีแล้วก็ คือ ถ้าตาม ตามเนื้อผ้าเราก็ต้องต้องชนะอยู่แล้วครับกัมพูชายังไงเราก็ต้องชนะ
อ่าครับ แล้วก็นัดที่เหลือ
แล้วที่เหลือก็จะพยายามเก็บสามแต้มให้หมดครับจะไม่แพ้
มึงอย่าไปลากน้องมันก็เหนียวหรอก
เต็มที่นะ
ก็เจ็บอยู่
ครับผม
โอเคครับ
ดีครับผมครับ
ครับ
โชคดีครับโชคดีครับ
นี่คนต่อไปนี่ขวัญใจผมเลย นักซิ่ง วันนี้วันนี้พี่นับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สวัสดีสวัสดีแฟนบอลหน่อย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเจวันนี้
ก็เป็นเกมที่ยากครับ สนามไม่ค่อยเหมือนแมตช์
อ๋
นัดแรกสนาม
อนั่นแหละ
แย่สนามแย่
สนาม ไม่ดีครับ
เจ๊ วินนี่วินนี่ อยู่อยู่เดี๋ยว
อ่ะแล้วเป็นไงวันนี้ก็เจ็บอะไรไหมผมเห็นโดนเตะตลอด
ก็ ไม่เจ็บครับ เราก็เล่นแบบ
save safe เนาะ
safe safe
อ่า
อืม
ครับก็
แล้วนั้นที่เหลือเป็นไง
นัดที่เหลือ ซึ่งนัดที่เหลือคือจีนยากสุดตอนนี้
อ๋อจียากสุดนะ
และจีนยากสุดแล้วเราเล่นนัดสนามแบบนี้ด้วย แล้วจีนตัวใหญ่เราซึ่งเล่นลำบาก
อ๋อครับ
แต่ก็
สู้ๆนะ
นัดนี้เราเรียกกำลังใจกลับมาได้เยอะครับ จากนัดแรกที่เราผิดพลาด
โอเคเยี่ยม
ครับ
ครับก็ขอให้แฟนบอลชาวไทยก็ช่วยกันให้กำลังใจต่อไปนะครับ
มากน้องเลย
พวกผมจะทำให้ดีต่อไป
ใช่ ขอบคุณมากนะ
ครับไปครับขอบคุณมากพี่
ครับเจอกันเจอกันเจอกัน
โชคดีครับโชคดีครับ
เก่าเนี่ยครับ
กลับมานี่แล้วแล้ว
โอ้
เฮ้ยหมอมีน้ำไหม
รอฟังข่าวดี
ได้ได้
ได้ได้
พี่จะรอฟังข่าวดีน้องรัก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจ ถือว่าเป็นภารกิจการเชียร์บอลของเรา และทีมของเราก็ใกล้จะจบลงไปแล้วในที่เวียงจันทน์แห่งนี้ นี่นักเตะก็เขาเรียกว่า warm down แล้วก็ฟัง เกมจากโค้ชนะครับ วันนี้เราเชียร์เจ็ดคนนี้ครับแต่มันก็ สนุกมากเดี๋ยวเราจะเอาภาพแล้วก็เอา สิ่งที่เราเจอมาวันนี้ไปให้พวกท่านได้ชมกัน
จริงๆก็สุดยอดมาตั้งแต่วัน
มันโคเรียละ
แมตช์แรกครับ เจอเกาหลีเหนือมีแฟนบอลจาก ประเทศไทย
หนองคาย
หนองคายขอนแก่นแล้วก็อีกหลายที่นะแล้วก็กรุงเทพตามมาเชียร์กันถึงนี่เพราะว่าเวลามาก็ไม่ไม่ได้สบายนะลำบากนะกว่ากว่าจะมาถึง
ลาว ใช่ ครับ ใช่
แล้วก็มาเชียร์แล้วผลงานก็แพ้ไป สี่สอง แมตช์แรก
ใช่
แต่ศรัทธาทุกคนยังมี
ตัวต้ม
คือ ไม่บางคนถ้าติดภารกิจอะไรอ่ะมันมันไม่เป็นไรนะหรือว่าไม่จำเป็นต้องมาสนามหรอกแต่ให้มันมีศรัทธาเชียร์
อืม แต่อย่าหยามแต่อย่าด่าแค่นี้
อ่า ผมว่าด่าได้นะแต่อย่าหยาม
เออแต่อย่าหยามไม่เชียร์ไม่ว่าแต่อย่าหยาม
เออ ด่า ด่ากับหยามไม่เหมือนกันนะ
ครับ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  เขาไม่ได้ถ่ายรูปไอ้หมอแหมแม่งแอ๊ก
หลา
แล้วก็วันนี้ก็จบแมตช์อ่าไทยแลนด์เจอกัมพูชานะครับวันนี้ก็
แล้วก็จบทริปเราด้วย
ใช่ สี่ศูนย์ นอนเนาะนะครับ เออเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันแล้วออกไป
กลับเลย
กลับเลย
ไม่พักแล้ว
ไม่พักไม่แดกเฮ้ยไม่กิน ไม่แดงสิ้นนะครับเราก็จะเดินออกไปทางเดิมเพราะว่าที่รถตู้ออกไปทางเดิมแต่วันนี้ก็สนุกมากนะครับก็ เราก็ฝากแฟนบอลทุกคนให้ช่วยเชียร์ทีมชาติ
ใช่
นะครับเหมือนเพราะว่าเราเป็นคนคนที่ประเทศนี้
ประเทศไหนประเทศเราอะ
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ประเทศนี้นะครับผมนี่ครับเป็นหน้าอกของเรา แล้วก็โลโก้ทีมชาติของเรานะครับอย่าไป หมิ่นหรือดูถูกนะครับไม่ว่าผลงานจะเป็นไงแต่เราก็จะเชียร์
ใช่
โอเค
เชียร์เชียร์
หนึ่งสองสามเชียร์มันไทย หนุกเว้ย สี่ลูกที่เหลือฝากด้วย
พี่น้องสวัสดิ์
หนึ่ง ร่วมสนุกชิงรางวัลลูกฟุตบอลไนกี้รุ่นเดียวกับที่ไทยพรีเมียร์ลีกใช้ เพียงเข้าไปแชร์คลิปนี้จากหน้าแฟนเพจของเกรียนบอลไทย TV มาร่วมสนุกกันนะครับ